ในความเห็นเราเราความเห็นภาพลักษณ์ที่เราเห็นนั่นแหละโอ้โหแม่งกูว่าบันดอกแน่เลย
ครับ โอ้โห
พี่โทนอ้าวครูบาพร้อมแล้วนะพร้อมพร้อมอะไรครับครูบา
ครับ ครับ
อ้าวพี่โทนขอสร้างพระไว้ไง
อืม
ผมก็คิดไอ้เหี้ยเมื่อไหร่วะ
โอ้
จำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วด้วยเออ
อ๋อสิบปีแล้วครูบา
ครับ
สิบปีใช่
ครับนี่จานพุทธซ้อนด้านหลังด้วย องค์นี้ก็มูลค่าอยู่ที่
หลักหมื่น
อ่า
ผมเช่ามาหลักหมื่น
แต่มูลค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณสักแล้วถ้าเป็นสภาพนี้ในราคาตลาดจริงๆ ชั่วโมงนี้น่าจะ
ผมว่าน่าจะ
เจ็ดเก้าครับองค์นี้ฮะ
ใช่ครับ
อ่าพระเจ็ดเก้า
ก็ ติดก็
เล็กแต่ราคาไม่เล็ก
น่าจะน่าจะ
รวมมูลค่าพระเครื่องบนคอโทนบางแค
หลวงพ่อบุญคำอย่างนี้เราซื้ออะไร
อ่า โอ้โหนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
อาจารย์นี่ไปเจอได้เลยนะคนเคยได้ในในสนามอ่ะหกร้อย
โอ้ ครับ หกร้อย
ใช่เขาซื้อได้หกร้อย
ไม่รู้เพราะว่ามอง
ใช่
ห้อยไรดี อี พี นี้ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากสุดยอดเซียนพระอีกหนึ่งท่านที่ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนอยากรู้แน่นอนว่าสุดยอดเซียนพระท่านนี้เขาต้องมีพระเครื่องที่สุดยอดห้อยบนคอแน่นอน เดี๋ยวไปดูพระบนคอกันว่ามีพระอะไรขึ้นคอบ้างนะ สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะครับพี่โทนรบกวนแนะนำสักนิดหนึ่งฮะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งฮะ
จริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วผมโทนบางแคนะครับก็หลายๆท่านถ้าชอบพระก็น่าจะรู้จักผมพอสมควรจริงๆผมห้อยพระหลายองค์
ครับ ครับครับ อ๋อ
มีจริงๆแล้วผมห้อยพระหลายหลายองค์หลายชุด
อ่า
แล้วผมก็เปลี่ยนสลับห้อยไปเรื่อยๆ
อ่าวันนี้
ก็วันนี้อยากห้อยอันนี้ก็หยิบอันนี้ผมผมจะเป็นเหมือนคนรุ่นเก่า
อ๋อ อ่า
คนรุ่นเก่าเขาจะไม่ห้อยพระแบบองค์นี้องค์เดียวตลอดชีวิต
อ่า อ๋อไม่มี
น้อยมากน้อยมากน้อยมาก
เปลี่ยนไปเลยว่าวันนี้
ใช่เขาจะไม่จะไม่มีพระโลโก้แบบว่าองค์นี้องค์เดียวตลอดชีวิตไม่มีเขาจะว่าเอาองค์นี้ก็อยากห้อยอันนี้เขามีหลายองค์ก็จะห้อยสลับห้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า โอ้โหอยากรู้แล้วว่าวันนี้พี่โทนห้อยอะไรบ้าง
อ่าเอาที่ผมห้อยประจำประจำ
อ่าห้อยเป็นประจำเลยฮะ
ประจำประจำก็จะเป็นลูกอมเมกสิทธิ์
โอ้โหกะลาพ่อน้อย
กระลาพน้อย อ่าเรียกลาภ
โอ้โหเรียกลาพ่อแฉ่ง
เหรียญเหรียญปี
อ๋อปี
เหรียญปีนักสัตว์
เอ๊ะพี่โทนห้อยปีไก่
เกิดผมเกิดปีจอ
อ๋อแต่
แต่ว่าผมผมชงปีนี้ผมชงต้องห้อยปีไก่
อ๋อโอเคหอยหนุนดวงอ๋อโอเค
ตามตามตามอ่าอ่าตาม ตามตามตามศาสตร์ตามตามศาสตร์ของทางทางคนจีนเขา
ครับครับครับตามศาสตร์อ่าโอเคโอเคฮะกันสามศูนย์
เหรียญธรรมดาเหรียญสามศูนย์เหรียญสแตมอันนี้บ๊อบบ๊อบเฮงอะไรเงี้ย
อ่าสแตมองค์พ่อ โอเซียนพระหลายๆท่านห้อยนะ
ก็
ชุดนี้
หนึ่งเป็นของดีราคาถูกเอออะไรเงี้ยมีหนึ่งมีวัดอันนี้ห้อยประจำเวลาไปต่างจังหวัดก็จะห้อยเส้นนี้
โอ้โหอันนี้สุดยอดเลยครับ อ่าได้เลยพี่ นี่ทีละองค์ได้เลยครับ
เส้นนี้ก็จะมีครูบา
อ่านี่
ครูบาเลชาติ
อ๋อครับเนื้อทองคำครับครูบาครับ
อ่าก็เหรียญสร้างไว้ปีทองคำไพลี
โอ้นี่ไพลีครับไพลีลงยา
อ่าศิว ศิวลี
ครับ
อาจารย์ชุมชัยคีรี
อ๋ออาจารย์ชุมครับ
พระชัยเจ็ดเก้า
ครับโอ้พระชัยเจ็ดเก้าครับ
ทางลาดแพ เหรียญใบโพโสธร
ครับผม
ปิดตาแม่สิทธิ์วนง
อ่าเมกสิทธิ์วานงครับ
พระชัยเฉลิมพล
อ๋อพระชัยฉลมพลโอ้นี่เป็นชุดเล็กนะอันนี้อ่า
จิมต้อ ปิดตาจันเปิง
อ่าปิตาจันเปิง
จิตจิตรดาไมมะขาม
ครับผม
วัดไร่ขิง
โอ้วัดไร่ขิงครับ
วัดไร่ขิงใบโพอ่ะคู่กัน
ครับครับ
อันนี้เขาตอกแต่ว่าหนัง
คอร์สหนังครับ
ปู่ทวดเม็ดแตงทองคำ
อ่าครับ
เหรียญบำรุงตระกูลทองคำ
โอ้โหเรียกว่าครบ
เหรียญย่อ
ครบทุกสาย
ลูกอมลูกอม ลูกอมหลวงปู่เอี่ยมพันสูง
อ่า
อันนี้หลวงพ่อบุญคำวัดชัยเพลี
โอ้โหอันนี้ครับครับ
อันนี้พี่อาจจะไม่รู้จักเป็นพระอาจารย์สององค์นี้เป็นอาจารย์ผม
อ่า
เป็นอาจารย์ผมและอีกอันเลยที่
โอ้โหนี่สามเส้นเลยวันนี้อ่านี่
ที่ห้อยไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ
นี่อันนี้เลย
เส้นนี้
นี่อันนี้ นี่นะอ่านี่
พระพุทโธจัมโบ้
โอ
คุ้ณย่า
คุณแม่บุญเรือน
คุณย่า
ครับโอ้นี่สวยด้วยจัมโบ้องค์นี้
ใช่ล็อกเก็ตปูโต๊ะ
ไซส์เล็กด้วยไซส์เล็กด้วยหายากนะนี่ล็อกเก็ตเอ่อลายเซ็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี
ใช่ ใช่มาไปดู
ทีนี้ครับต้องบอกว่าถ้าให้พี่โทน
ครับ
เลือกพระ ห้อยได้แค่องค์เดียว อ่าบนคอเลยใส่ได้หนึ่งองค์เท่านั้นอ่า
เอาจากใจเลยไหม
ครับผม จะเลือกห้อยอะไรฮะ
ถ้าถ้าผมเลือกได้องค์เดียว
ครับ
ผมจะเลือกห้อยครูบา
อ๋อครูบาริยชาติ
เพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยหนึ่งผมเป็นลูกศิษย์ท่าน
นี่องค์นี้นะ อ่าครับ
สองผมทันท่าน
อ่า
แล้วพรนี่ผมรับจากท่านหมด
อ๋อ
ผมรับจากท่านแล้วผมเป็นลูกศิษย์ท่านมานานมาก
อ่า
จนจนเรามีความรู้สึกว่า เราไปไหนก็แล้วแต่ท่านอยู่กับเรา
อ่า
แล้วพรเนี่ยที่ท่านให้เรา ท่านจะบอกทุกครั้งว่า
อืม
ท่านเชื่อไหมท่านเป็นคนคนบอกผมเลยว่า
ครับ
พี่โทนปีนี้ประคองให้ดีนะ
อ่า
ลำบาก
อ๋อท่านทักเลย
ท่านผ่านตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่ผ่านปีนี้ไปนะ
อ๋อ ครับ
เลยกุมภาไปเริ่มดี
ครับ
ถ้าเลยตุลานะพี่มีเท่าไหร่พี่จะมีคูณสาม
โอ้โห
ครูบาพูดผมแบบแบบนี้นะจริงไม่จริงอันนี้ไม่ต้องไปเชื่อ
ชัดเลย ครับครับ
อย่างน้อยผมมีกำลังใจ
ครับใช่เรามีกำลังใจละ
อย่างน้อยผมมีกำลังใจและผมไปหาท่านทุกครั้งผม
อ่า
ได้พรที่ดีทุกครั้ง
ครับครับ
ผมบอกว่าถ้าผมให้พระองค์เดียว
ครับ
ผม
เลือกห้อย
ขึ้นหนึ่งเลยหนึ่งผมรู้ว่าผมสร้างพระรุ่นนี้
ครับ ครับ ครับ
เจตนาเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อรุ่นนี้คือรุ่นที่
ผมผมเป็นสร้างผมเป็นคนสร้างด้วย
พี่พี่โทนสร้างด้วยอ่า
ใช่หนึ่งผมรู้เจตนาตัวเองในการสร้าง
นี่ ครับครับ
สอง
ครับ
ท่านนั่งเสกเหรียญนี้ในมือให้ผม
ครับ อ๋อท่าน
ทุกครั้งที่ผมไปท่านก็จะหยิบเหรียญนี้มาเสกทุกครั้ง
ครับ ตั้งใจเสกให้ทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรามั่นใจได้ว่าเรามั่นใจได้ว่าท่านหนึ่งท่านท่านท่านเป็นพระสุปฏิปันโน
ครับ ครับครับ
แล้วเรามีความรู้สึกว่านี่แหละเราทัน
ครับ
เนี่ยผมถามว่าองค์อื่นเรานับถือหมดนะ
ครับ ครับ
หนึ่งเราไม่ทัน
ครับ
เราไม่ทัน
อื
หรือว่า
ม อันนี้เราได้เห็นวัดปฏิบัติ
อ่าเราไม่ทัน
ได้อ่า
เราไม่ทันแต่เรานับถือไหมเรานับถือ
นับถือ
เรานับถือเราเชื่อในความพุทธคุณเราเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เชื่อความปฏิหารแต่ถ้าเมื่อกี้ถามว่าให้ผมเลือกองค์เดียว
ครับครับ ครับ ครับ อ่าองค์เดียว
ท่านเสกให้เรากับมือ
อ่า
ท่านมอบให้เรากับมือทุกอย่างมันอยู่ที่มือเลยมันอยู่
สบายใจ แล้วก็เฉพาะเจาะจงให้เราด้วยอ่านี่ก็คือสุดยอดนะฮะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีประสบการณ์ไหมครับพี่โทน
โอ้โห
กับการอย่างเนี้ยพี่โทนเลือกครูบาอริยชาติ
ประ ประสบ ประสบการณ์เนี่ย
มีประสบการณ์ที่แบบจังๆเล่าให้
ผมมีหลายครั้งผมมีหลายครั้งมาก
ท่านผู้ชมฟังครับ อ่า
พี่ใช่ไหมวันที่ผมเจอครูบาวันแรกนะ
ครับผม
ไปเจอครูบาที่ท่านวันแรกนะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
อ่า
ผมเป็นประธานมูลนิธิ
ครับ
และในตอนนั้นเนี่ยผมเป็นผมเป็นประธานอาสาสมัครกู้ภัยสยามทั่วประเทศ
ครับ ครับ อ่า
กู้ภัยสยามมีทั่วประเทศไหมก่อน
อ๋อ
อ่ามีทั่วประเทศผมเป็นประธานอาสาสมัครกู้ภัย
โอ้
ผมไปตรวจเขตที่
ครับ
ผมไปผมต้องไปตรวจเขตที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
ผมไปถึงจังหวัดเชียงรายปุ๊บอาสาในเขตจังหวัดเชียงรายบอกว่าพี่พี่มาแล้วเนี่ยผมเขาก็ต้อนรับเรานะ
ครับ ครับ
ต้อนรับตู้เราว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ชอบพระ
ครับ ครับ ครับ
ผมพี่ผมพาไปไหว้พระองค์
ครับครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม
ครับ
พี่ไปไหว้องค์นี้
ครับ
เขาพาผมไปผมก็ไปถึงปุ๊บ
ครับ
ไปวัดแสงแก้ว
ครับ
สมัยนั้นวัดแบบมีมีแค่มีแต่สิ่งปลูกมีก็มีมีการก่อสร้างยังไม่มีอะไรแล้วเป็นลานดิน
ครับ ครับ
กุฏิท่านก็เล็กๆนะเป็นกระต๊อบกระต๊อบเล็กๆ
ครับ ครับ
ท่านกำลังฉันอยู่ผมไปกำลังจะเพล
ครับ
ท่านกำลังจะฉัน
ครับ
ฉันอยู่ท่านฉันอยู่แหละผมก็เดินผมก็ยืนโอ้โหพระหนุ่ม
ครับ
เราความคิดเราตอนนั้นอ่ะผม
แวบแรกเห็นหนุ่มๆเลย
ไปตอนนั้นเนี่ยผมอายุยี่สิบฝ่าท่านก็ยี่สิบฝ่า
โอ้หมายถึง
ใช่ใช่
เจอกันมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ประมาณผมประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ปีที่แล้วเองนี่
ผมประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกตอนนั้น
อ่าครับ
ผมก็ไปเห็นท่านท่านก็ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดท่านท่านแก่ท่านอายุเยอะกว่าผมประมาณปีหนึ่ง
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ผมก็โอ้โหพระหนุ่ม ในความเห็นเราเราความเห็นภาพลักษณ์ที่เราเห็นนั่นแหละโอ้โหแม่งกูว่าบันเดาะแน่เลย
ครับ โอ้โหวาระ
คือคือภาษาภาษาพระเรียกบันเดาะภาษาเราก็เรียกอ่ากระเทยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
คือเราคิดในใจนะ
โอ้คิดอย่างนั้นเลย
คิดในใจเราคิดในใจ พี่ใช่ไหม
จิตเป็นอกุศลด้วยตอนนั้นโอ้โห
อคติเลย
อคติเลย
เพราะเราเห็นพระหนุ่มอะ
แวบแรกเลยนะ
แล้วหน้าหวานเจี๊ยบเลยครูบา
อ๋อใช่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 
ไม่ใช่แล้วมันใช่ไหมท่านวางข้าวนะแล้วท่านเงยหน้ามา ท่านชี้แบบอย่าคิดกับพระแบบนี้
อุ้ย อย่างนี้เลย
บอกผมงี้อย่าคิดกับพระแบบนี้
อืม
มันบาป
อุ้ย
เราก็เป็นเหมือนท่านแหละ เพียงแต่เราอยู่ในสมณเพศ
โอ้
แค่นี้ใช่ไหมผมนั่งลงเลย
รู้วาระจิตเราเลยว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่
เราคิดอะไรเราจะรู้เลย
โอ้โห
แล้วผมก็นั่งแล้วนั่งได้สนได้คุยได้สนทนาแก
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับแกไปมาหาสู่ตลอด
ครับครับครับ
แล้วผมมันอยากสร้างพระให้ท่านเราศรัทธามากเนาะ
ครับ
เราอยากสร้างพระท่านท่านบอกว่าโอเคพี่โทนเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ครูบาจะบอก
อ๋อ
ปีหนึ่งก็แล้ว
ครับ
สองปีก็แล้ว
ครับ
เอ๊ะครูบาไม่พูดเรื่องสร้างพระเลย
ไม่เอ่ยถึงเลย
ไม่พูดคือไม่อนุญาตไม่บอกไม่ไม่
อ๋อ อ๋อ
คือคือบอกพร้อมเมื่อไหร่จะบอก
ครับ
เลยไปสิบปี
คิดคิดเหมือนว่าท่านลืมมาแล้วด้วยซ้ำ
แล้วเรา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 คิดว่าโอ้เราไม่ทำแล้ว
อืม
คือเราไม่ทำเราก็รู้สึกน้อยใจนะโอ้โหเรามาหาตลอด
อืม ครับครับ
แต่ว่าไม่ให้เราสร้างให้คนอื่นสร้างหมดเลย
อ๋อ
อ่าเราก็มีความสุข
คือระหว่างนั้นก็มีท่านอื่นสร้างด้วยครับครับ
ใช่ ท่านอื่น ท่านคงไม่อยากให้เราสร้างเราก็ก็ไม่คุยไม่คุย
ครับครับ ครับ
ผมไม่คุยโปรเจกต์นี้เลย เปิดประมาณปีหน้าประมาณหกสี่
หกสี่ครับ
ประมาณหกสี่ท่านโทรหาผมท่านให้ท่านเลขาโทรหาผม
ครับ
พี่โทนอ้าวครูบาพร้อมแล้วนะ
ครับ
พร้อมพร้อมอะไรครับครูบา
ครับ
อ้าวพี่โทนขอสร้างพระไว้ไง
อืม
ผมก็คิดไอ้เหี้ยเมื่อไหร่วะ
โอ้
จำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วด้วยเออ
อ๋อสิบปีแล้วครูบา
ครับ
สิบปี
ครับ
ผมสร้างรุ่นแรกเศรษฐีแสนล้าน
โอ้รุ่นนั้น
ใช่
โด่งดังเลยนะครับครับ
เศรษฐีแสนล้าน
แล้วก็เรียกว่าได้มีประสบการณ์แล้วนะฮะกับพระเครื่องที่ได้เล่าให้ฟังนะทีนี้ครับผมเชื่อว่าอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่หลายๆคนเขาอยากรู้แล้วพี่โทนอยากให้พี่โทนช่วย บอกมูลค่าทางการตลาดของพระแต่ละองค์หน่อยว่าตอนนี้มูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่บ้างมาเดี๋ยวไล่ทีละองค์เลย
อย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยอย่างนี้อยู่ในหนังสือเนี่ยอันเนี้ยตอนซื้อมาเนี่ยน่าจะสี่ล้านสามล้านกว่าบาทแต่ตอนเนี้ยมีเมื่อเมื่อต้นปีเนี่ยมีคนให้ห้าล้านกว่านะ
อืม ครับ อ่าโอ้โหนี่สุดยอดนะนี่สินนิยมนะครับแล้วก็
ชิ้นเนี้ยชิ้นนี้ชิ้นเดียว ใช่ ครับนิยมสุด
สินนิยมสุดแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าลายมือนิยมสุดด้วยก็คือ
ใช่นิยมสุด
เอ่อเป็นเอ่อโมอ่าหน้าสิบสองโมยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่จานพุทธซ้อนด้านหลังด้วยองค์นี้ก็มูลค่าอยู่ที่
นาสิบสองโมยี่สิบเอ็ด ประมาณห้าล้าน
ห้าล้านนี่
ประมาณห้าล้าน
ใช้คำว่าห้าล้านบวกลบนะครับไปกันต่อครับต่อไปฮะนี่ฮะลูกอมเมกสิทธิ์
เมกสิทธิ์ องค์นี้ผมซื้อบ้านหนึ่งเขาอยู่ข้างวัดอนงเลย
ครับ ครับ
ได้ปกได้นู่นได้นี่มา
ครับ ครับ
ทุนผม หลักหมื่น
อ่า
ผมเช่ามาหลักหมื่น
แต่มูลค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณสักสามแสนบวกลบ
ผมว่ามีคนซื้อนะผมว่ามีคนซื้อสามแสนมีคนซื้อ
อ่าสามแสนบวกลบ อ่า วันนี้สุดยอดครับ
ครับ
ไปกันต่อครับนี่ฮะเรียกลาบอ่าหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง
ผมว่าแสนแสนหนึ่งบวกลบ
นี่แสนบวกลบนะอันนี้โอ้นี่สวยด้วย
แสนหนึ่ง บวกลบบวก ครับ
อันนี้เป็นรูปเป็นเป็นแบบหล่อนะรู้สึกมันจะมีแบบเนื้อเงินกับมี
เป็นหล่อเป็นหล่อมีมีหล่อมี มีหล่อมีปั๊ม
อ่ามีหล่อมีปั๊มอันนี้เป็นหล่อนะโอ้นี่สวยนะฮะหน้าตาขึ้นหมดเลยนะหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับไปกันต่อครับนี่ฮะเหรียญปีไก่
มีทองเหลืองมีทองเหลืองกับเงิน เหรียญปี หมื่นกว่าบาท
นามปีนะอันนี้สร้างแค่ประมาณสองร้อยชุดนะครับไปกันต่อนะครับอีกหนึ่งองค์ครับนี่ฮะนี่องค์นี้ก็คือสแตมครับปีสามสิบ
หมื่น หมื่นกว่าบาท
อ่าสแตมปีสามสิบก็หมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับ
ไปกันต่อครับเส้นนี้ฮะเอาเส้นนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็คือคุณแม่บุญเรือนนะครับพิมพ์จัมโบ้เนื้อผงพุทธคุณนะ
ครับ ครับ
อันนี้มูลค่าการตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่น ซื้อมาสองหมื่น ซื้อมา
อ๋องั้นผมซื้อต่อสามหมื่นแล้วกันพี่
ซื้อมาสองหมื่นแล้วซื้อมายี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบปี ยี่สิบปีแล้วสองหมื่น
อ๋อ ยี่สิบปีที่แล้วแล้วตอนนี้ฮะ
ยี่ ยี่สิบห้าปีแล้วสองหมื่น
อ่าแล้วปัจจุบัน
มีคนมีคนมาให้ห้าแสน
จัมโบ้
มีคนให้ห้าแสน
ห้าแสน จัมโบ้แค่ห้าแสนเหรอ
ก็มีคนห้าแสนแต่ไม่ได้ขาย
อ้าว
ก็มีคนห้าแสนมีคนให้ห้าแสนแต่ไม่ได้ขาย
แต่ไม่ได้ขายอ๋อ โอเค แล้วถ้าเป็นสภาพนี้ในราคาตลาดจริงๆชั่วโมงนี้น่าจะ
ผมว่าน่าจะล้านบวกลบไหม
ล้านบวกลบนะ
บวกลบ
ผมอ่านที่ล้านบวกลบนะฮะอย่างนี้นะครับนะนี่องค์นี้สวยด้วยนะหน้าเด้งมากนะฮะ
ทุนสองหมื่น
ไปกันต่อนะฮะนี่ล็อกเก็ตนะรุ่นลายเซ็นนะครับ เป็นแล้วเป็นไซส์เล็กด้วยนะฮะซึ่งไซส์นี้หายากนะอย่างนี้มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ผมว่าแสนกว่าบาทไหมแสนกว่าสองแสน
ได้ครับชั่วโมงนี้น่าจะประมาณนั้น
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็
อันนี้เป็นหายาก
ซื้อมาไม่แพงซื้อมานานละ
ครับ ไปกันต่อโหทีนี้เส้นนี้
ครับ
สนุกแล้วนี่อ่านี่ฮะ เหรียญคู่บาอริยชาติครับเนื้อทองคำครับอันนี้เป็นรุ่นที่พี่โทนจัดสร้างด้วยนะครับ
อันนี้ซื้อมานะเพราะว่าผมว่าผมสร้างเก้าเหรียญ
อ่า อ่า
แล้วผมก็ลุ้นไปเลยอยู่ในกล่อง
อ๋อ
ผมไปตามซื้อมานะซื้อเจ็ดแสนนะเหรียญเนี้ย
อ๋อไปตามซื้อมา เหรียญนี้ซื้อมาเจ็ดแสน
ซื้อเจ็ดแสนซื้อมาเจ็ดแสน
อ๋อ นี่คือเหรียญครูบาอริยชาติ
เบอร์หนึ่ง
รุ่น
รุ่นสร้างบารมี
สร้างบารมีเบอร์หนึ่งเออเก่งบวกเฮงอ๋อครับนี่สวยๆเลย
เก่งบวกเฮง ใช่ ซื้อมาเจ็ดแสน
มูลค่าก็อยู่ประมาณ
ก็ซื้อมาเจ็ดแสนใช่ใช่
เจ็ดแสนอ่านะครับ ไปกันต่อนะครับอันนี้ครับเป็นลูกอมครับ
ลูกอม ไม่มีมูลค่าหรอกคือมันมันแค่ หลวงปู่เอี่ยมมันแค่แค่แค่เราเข้าใจว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยม
ครับ อ่า
จริงเท็จใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้แต่เราเชื่อว่าเป็นของท่านเพราะเนื้อใช่อะไรใช่
ครับ อ่า อ่า
อย่างนี้สวยๆแบบดูง่ายๆแบบนี้ห้าหมื่นผมซื้อทุกองค์
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ใช่ผมเม็ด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 ลูกอมนะ
อ่า เม็ดลูกอม
ห้าหมื่นผมซื้อแต่มันจะเล่นเท่าไหร่ผมไม่รู้ถ้าถ้าดูถูกใจแบบนี้เนื้ออย่างเงี้ยทุเรียนกวนเงี้ยห้าหมื่นผมซื้อ
อ่า เนื้อ อ๋อเนื้อก็เหมือนปิดตา
ใช่เหมือนกันเลย
หลักการเดียวกันเลยอ่าเนื้อละเอียดหน่อยอ่ะไปกันต่อครับนี่โอ้โหสุดยอด
ใช่ใช่ ไพลี
ไพรีพินาศสัพพะศัตรูวินาศสันติอ่าองค์นี้เป็นทองคำรงยาบล็อก
ใช่ อันนี้เงิน
อ๋อนี่เงินเอาอุ้ยเงินกระไหลทองหายาก
เงินเงินกระไรทอง ผมว่าน่าสามแสนบวกลบ องค์นี้ศิวลีจันชุมทองคำ
พระศิวลีอาจารย์ชุม
ประมาณสักหลักหมื่น
อ่า
ห้าหกหมื่น
ก็ใช้คำว่า หกหมื่น บวกลบแล้วกันนะสำหรับองค์นี้นะฮะไปกันต่อครับนี่ฮะพระ
ใช่ใช่ พระชัยเจ็ดเก้า
พระชัยเจ็ดเก้าครับองค์นี้ฮะอ่าพระชัยเจ็ดเก้า
ใช่ ครับ ก็ สามแสนบวกลบ
สามแสนบวกลบนะฮะอ่านะครับไปกันต่อครับอันนี้ครับพี่โทนครับ
ใช่ โสธรใบใบโพโสที
อ่าโสธรใบโพ
สามหมื่นบวกลบ
อ่าสามหมื่นบวกลบอ่าเฉพาะเหรียญนะครับราคาตลาดในชั่วโมงนี้อ่ะไปโอ้โหอันนี้ทีเด็ด
เฉพาะเหรียญนะ เมกสิทธิ์ก็
เล็กแต่ราคาไม่เล็ก
น่าจะ น่าจะสามแสนบวกลบื
อ มสามแสนผมซื้อเลยเนี่ย
อันนี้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 ซื้อมาอะไรวะ
ซื้อได้พี่
อันนี้ซื้อมา อันนี้ซื้อมาน่าจะ แสนหนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้ชนะ
หรือแปดหมื่นอ่ะ อืม
เละเลยนะครับไปกันต่อครับอีกหนึ่งองค์ครับนี่
พระชัยเฉลิมพล
พระชัยเฉลิมพล
ผมว่าหกหมื่น
อันนี้หกหมื่น
หกหมื่นพิมพ์ต้อ
อ่าโอเคครับทีนี้ไปกันต่ออ่ะมาฝั่งนี้ก่อนเลยฮะ
ครับ
นี่ฮะอีกองค์นึงฮะนี่อันนี้
รอห้า
อ่านี่
อย่างนี้ก็แสนหนึ่งบวกลบ
อันนี้แสนบวกลบนะฮะอันนี้เป็น
แสนหนึ่งเลย เขาเรียกเขาเรียกเป็นเป็นเครื่องลาดเครื่องลาดเหรียญย่อ
อ่าเป็นเครื่องราชนะ
เขาเรียกว่าเหรียญบำรุงตระกูล
อ่าไปกันต่อครับอันนี้เม็ดแตงใช่ไหมฮะ
ทองคำ
โอ้นี่เม็ดแตงทองคำโอ้โห
สภาพนี้ก็น่าจะ สามแสน
เจอน้อยนะ
สภาพนี้นะถ้าสวยๆสองล้าน
ทองคำ สวยๆสองล้านอ่าสภาพนี้ก็สามแสนบวกลบนะครับอ่ะไปต่อครับพี่โทนครับโอ้โหนี่สุดยอดวัดหนัง
ใช่ ถ้าต่อแตกก็ สามแสนสี่แสน
ตัวจริงหายากนะบางทีชอบเอา
ใช่ เจ้าคุณผล
เจ้าคุณผลมายัดขายเป็นไอ้นี่กันนะแต่นี้ชัดเจนมากนะไปกันต่อครับอีกรายการนี้โอ้โหวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิง หมื่นห้าเฉพาะเหรียญ
นะ หมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
ประมาณนั้น
ไปโอ้โห
ไปมาขามศรีดาผมว่าชั่วโมงนี้หาคนซื้อยาก
ครับ
ผมว่าแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
อ่าชั่วโมงนี้แสนกว่าบาท
เป็นใบมะขามนะ
นะครับนี่จิตรลดานะครับไปกันต่อครับ
อันนี้อาจารย์เปิง
นี่อันนี้ อ่าอันนี้มูลค่าการตลาดอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็ หลักหมื่น
หลักหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่สวย
ก็ห้าหมื่นบวกลบประมาณนี้นะครับ
ใช่ หลวงพ่อบุญคำอย่างนี้เราซื้อเราสองแสน
อ่า โอ้ โหนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
อาจารย์นี่ไปเจอได้เลยนะคนเคยได้ในในสนามอ่ะหกร้อย
โอ้ ครับ หกร้อย
ใช่เขาซื้อได้หกร้อย
ไม่รู้เพราะว่ามอง
ใช่
รวมมูลค่าพระเครื่องบนคอโทนบางแค เก้าล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
วันนี้ก็ถือว่าโหเป็นเกียรติครับได้เรียกว่าได้ชมพระสวยๆของพี่โทนบางแคที่ใช้อยู่คู่ตัวนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการห้อยไรดีคุณได้รู้แล้วว่า เซียนนะครับชื่อดังโทนบางแคห้อยพระอะไร
แต่มีหลายเส้นมีพ่อปงพ่อไปบางเส้นพ่อไปมีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อี อ่า
แล้วแต่วันปูเอี่ยมอะไรเงี้ยก็มี
งั้นเดี๋ยวไว้วันอื่นมาถ่ายอีกหลายๆรอบ <laughs> นะวันนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้นะครับอยากรู้ว่าเขาห้อยพระอะไรกันไม่ว่าจะเป็นเซียนไม่ว่าจะเป็นนักสะสมหรือไม่ว่าคุณจะเป็นใครห้อยพระดีอะไรเราจะตามไปดูกับรายการห้อยอะไรดีครับชอบคลิปสไตล์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเราในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะวันนี้ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่โทนครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ ครับผมครับครับยินดีครับ